สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ คลิปนี้นะคะ จะขอทำคลิปแบบว่า พูดเกี่ยวกับข่าวลือของตัวเองนะคะ ก็คือว่า มีคนนะคะมาขู่เอาเงินนะคะ กับฉันโอเค ฉันก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรโอเค แต่จะไม่พูดว่า เออชื่อว่าใครโอเค มาขู่เอาเงินเพื่อนๆ คือครั้งแรกนะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะก็โอเค ผู้หญิงเนาะผู้หญิงคนนี้มาขู่เอาเงินฉันอีกคนนึงนะคะ แล้วทีนี้ว่าฉันเนี่ยไปว่าเขาหรือว่าอะไรประมาณนี้แหละ ทีนี้ฉันไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยเนาะแล้วทีนี้ ก็ เออฉันก็ไม่ได้อะไรเนาะทีนี้มีอีกคนนึงเพื่อนๆรายนั้นก็ไปแล้วประมาณสองคนได้มาขู่เอาเงินฉันว่าจะเอาเป็นล้านว่าฉันไปพูดทำนองว่าฉันไปด่าเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละส่งข้อความไปด่าหรือไงเงี้ยฉันไม่เคยไปส่งข้อความไปด่าใครนะคะ เพื่อนๆ แล้วทีนี้ อีกคนก็มาอีกนะคะ เพื่อนๆ ก็มาอีกว่าฉันเนี่ยคราวนี้มากันเป็นทีมนะคะ เพื่อนโอเค ก็อยากได้เงินฉัน เพราะว่าฉันนะเพิ่งจะเสียค่าเทอมลูกไปประมาณทั้งหมดเนาะไปประมาณสาเท่าไหร่20,000คาดว่าประมาณ27,000นะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ฉันก็โพสต์ลงในโซเชียลเนาะแต่ไม่รู้ยังไงเพื่อนๆ ทีนี้มาอยากได้เงินนะคะ เพื่อนๆ ทีนี้ก็มาขู่บอกว่า เออเหมือนแบบฉันอะส่งข้อความไปด่านางหรือว่าอะไรเงี้ย เพื่อนๆ ดูให้ดูนะคะ ฉันไม่เคยข้อความ direct นะคะ ไม่มีนะคะ เพื่อนๆเดี๋ยว ฉันจะดูให้ดูเลยนะคะ นี่ก็คือข้อความ direct message นะคะ ฉันจะเอาให้ดูสดๆเลยนะคะ อันนี้เป็นอีกเครื่องหนึ่งที่ของฉัน เพื่อนๆ นี่คือข้อความฉันขอเซ็นเซอร์ของบุคคลนี้นะคะ ข้อความเดี๋ยวเซ็นเซอร์ตรงนี้ ข้อความ direct message ของฉันนะคะ เพื่อนๆ ไม่เห็นมีว่า ก็ไม่เห็นว่ามีส่งไปหานางนะคะ ไม่มีนะเพื่อนมีแต่ผู้ชายที่ฉันส่งไปนะคะ ไม่มีนะคะเพื่อนๆ มีแต่ฉันคอมเมนต์รูปแล้วก็ส่งไปนะคะ ไม่มีเพื่อนๆดูรู้ไหมคะว่าไม่มีนะคะ แต่ว่านางอะไปบอกคนอื่นว่าฉันอะส่งข้อความไปด่านางอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ให้คนอื่นเอาไปพูดพูดพูดแล้วก็มี พูดต่อๆกันนะคะ เพื่อนๆทำให้คนเข้าใจฉันผิด แล้วนี่ฉันก็เลยต้องออกมาพูดนะคะ แล้วก็จะแบบว่าเหมือนแบบอยากได้เงินฉันโอเค ทีนี้ ฉันก็บอกว่าอยากได้กี่ล้าน ก็ที่ฉันโพสต์น่ะ เพื่อนๆเห็นไหมที่อินสตาแกรมฉันบอกว่าอยากได้กี่ล้าน มาไหว้มากราบดิมากราบตีนดิอะไรเงี้ย ฉันก็โพสต์อย่างนี้ ฉันจะไม่เอ่ยชื่อว่าใครแต่ว่า คือฉันไม่เข้าใจแล้วนางก็มีแบบเหมือน back ดี หมายถึงว่า มีคนที่ช่วยเหลือนางที่ดีว่างั้นเถอะแบบว่า ฉันไม่เข้าใจว่าคนรวยบางคนเป็นอะไรบอกว่าตัวเองรวยแต่ว่าอยากมาได้เงินฉันเพื่อนๆณวันนี้นะคะ ฉันหมดความอดทน ฉันก็คิดว่าจะไปแจ้งความที่สถานีตำรวจที่อังกฤษนะคะ เพื่อนๆ เพราะว่ามาขู่เอาเงินฉันแบบ มันไม่ใช่เงินน้อยๆเพื่อนๆ เงินเยอะมากว่าฉันเนี่ยไปด่าไปหมิ่นประมาทฉันน่ะไม่ได้รู้จักนางเลยโอเค แล้วก็ไม่ได้เคยแบบรู้จักเลย ฉันมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเนี่ย ประมาณปี2004 แล้วฉันก็มีแต่เพื่อนที่แบบมหาลัยเอกชนที่เขาแบบลูกคนรวยแบบดีๆ อะไรอย่างเงี้ย แล้วฉันก็แบบไม่ได้เคยรู้จักนาง ไม่ได้เคยแบบเป็นเพื่อนกับนางที่มหาลัยเดียวกับนาง ไม่เคยเรียนที่มหาลัยเดียวกับนาง ฉันก็ไม่เข้าใจว่าอะไร เพื่อนๆ นั่นแหละ มาขู่เอาเงินฉัน ฉันไม่ให้ก็ขู่ ให้คนที่มีเจ้าหน้าที่ให้คนที่มีตำแหน่งมาขู่ฉันเพื่อนๆ ฉันทนไม่ไหวแล้วค่ะ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็สร้างหลักฐานเท็จสร้างพยานเท็จนะคะ ณ ปัจจุบันนี้ฉันทนไม่ไหวแล้วค่ะ ฉันคิดว่าจะไปแจ้งความที่อังกฤษนี่ค่ะ ฉันก็เลยมาพูดให้ฟังนะเพื่อนๆ คือไม่ไหวจริงๆ ฉันก็อย่างที่ฉันบอก ฉันก็ให้ทุกคนดูเลยนะคะว่าฉันไม่ได้รู้จักกับนางแล้วก็ไม่ได้มีอะไรไปโพสต์ใส่ความนางอะไรอย่างเงี้ย เออนางจะเป็นยังไงฉันก็ไม่ได้รู้จักอันนี้ก็คือน้องฉันอะไรอย่างนี้ นี่ก็คืออะไรอย่างเงี้ยที่ฉันส่งไปคอมเมนต์รูปนะเพื่อนๆ เออ ที่แบบใครโพสต์ story ฉันก็ส่งไปคอมเมนต์รูปแค่นั้นเอง ส่วนมากก็เป็นพวกผู้ชายโอเค ฉันก็ให้ดูว่ามันไม่ได้มีชื่อนางกับแฟนนางหรือว่าอะไรอยู่ในนี่เลย แต่ข้อความฉันไม่สามารถให้ดูได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นข้อความส่วนตัวของฉัน แค่นี้ฉันโพสต์อยู่ในนี้ มันก็แบบมากเกินพอแล้ว เพราะว่าปกติฉันจะไม่ชอบให้ใครมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันนะคะเพื่อนๆ ที่ทุกคนเห็นฉันบ่นอยู่ในทวิตเตอร์คือเรื่องนี้ค่ะ นางมาโพสต์ต้องการที่จะมาเอาเงินฉันหลายๆล้านอะไรอย่างเงี้ย มาโพสต์ว่าฉันไปด่านางอะไรอย่างเงี้ยส่งข้อความไปด่าหรือว่าอะไร ฉันไม่เคยส่งข้อความไปด่าใครนะคะเพื่อนๆ โอเค ประมาณนี้ข้อความ direct message ก็มีเท่านี้ แต่ว่าคนไปพูดหนาหูว่าเออเนี่ย ฉันไม่ดีอย่างนั้นนี้ ฉันเลยเอามาโพสต์ให้เพื่อนๆให้ทุกคนได้เข้าใจนะคะ โอเค ฉันไม่เข้าใจค่ะว่า คนรวยสมัยนี้ทำไมเขาต้องอยากได้เงินคนจนคะเนี่ย แค่ฉันโพสต์ว่าไปจ่ายค่าเทอมลูกเท่านั้นแหละ27,000ที่ฉันส่งไปนะคะเพื่อนๆ เป็นเรื่องเลยค่ะ เพื่อนๆอยากได้เงินฉัน เออ ฉันก็แบบ ฉันก็ไม่ใช่เศรษฐีที่แบบว่าอะไรมากอะไรเงี้ย ฉันก็แบบสามีก็ทำงานหาเช้ากินค่ำอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พูดทำนองเหมือนฉันผิด จะต้องไปขอโทษอะไรอย่างนี้ ฉันไม่ขอโทษใครหรอกค่ะ เพราะฉันไม่ได้รู้จักกับนาง ไม่ได้รู้จักอะไรเลย แล้วก็อยู่คนละประเทศเลยไม่ได้รู้จัก โอเค มีแต่นางพูดถึงฉันอะไรอย่างเงี้ย อยู่ฝ่ายเดียวเนี่ย โอเค ไม่ได้คุยรู้จักกันเลย แล้วอีกคนนึง ที่ในอดีตนะคะ ที่ฉันจะเล่ากำพืชนางให้ฟัง โอเค ในอดีตที่นางมาพูด มานางอยากได้เงินว่าฉันเนี่ยไปด่านาง แต่ฉันน่ะพูดถึงอีกคนนึงที่มีปัญหาฉันน่ะมีปัญหากับเขาอีกคนนึงที่อยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วนางคิดว่าฉันน่ะไปพูดกับนาง ไปพูดถึงนาง อันนี้อีกคนนึงนะคะ ที่มาขู่เอาเงินฉันว่าฉันไปด่า ฉันไม่เคยด่า ไม่เคยส่งข้อความไปด่านะ มีแต่ผู้ชาย ฉันก็เอาให้ดูเพื่อนๆนี่ มีแต่เพื่อนเห็นไหม มีแต่ผู้ชายกับน้องสาว อันนี้น้องสาวฉัน อันนี้ก็ผู้ชายที่ฉันแบบไปคอมเมนต์รูปอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม คือไม่ได้รู้จักกันแล้วก็แบบ ทำไมเขาต้องไปพูดถึงเราแบบขนาดนี้ แล้วคนที่เชื่อเขาก็เป็นคนที่แบบว่า เกินไปอ่ะเพื่อนๆ ฉันแบบ คือมันอะไร เราก็รู้นะ เราไม่ได้รวย แต่ว่าเราก็เป็นบล็อกเกอร์นะ มันคือ ทุกทีที่เราจะเริ่มธุรกิจนะคะเพื่อนๆ ผู้หญิงคนนี้อ่ะจะต้องมาเหมือนแบบ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่คนนี้นะ ไม่ใช่คนที่ปัจจุบันนะที่แบบมาขู่เอาเงินนะ คนที่ ครั้งที่แล้วมาขู่เอาเงินว่าฉันไปด่าไปหมิ่นประมาท ฉันไม่ได้รู้จักใครเลยนะคะ ที่มากล่าวหาฉันเนี้ย ฉันจะพูดตรงๆให้ฟังเลย อันนี้เป็นอึดอัดใจมาก อย่าหาว่าฉันบ้าเลยนะ เพื่อนๆ อย่าหาว่าฉันร้อนตัวเลยนะ คือมันทำให้ฉันเสียหายนะคะ ในการที่ฉันจะเริ่มทำธุรกิจเครื่องสำอางอะไรเนี้ย เข้ามา ผู้หญิงคนนี้จะเข้ามา เหมือนว่านางอ่ะขายสิ่งเดียวกัน โอเค ขายสิ่งเดียวกันก็คือทำธุรกิจเครื่องสำอางประมาณนี้ นางทำธุรกิจเครื่องสำอาง แล้วทีนี้นางต้องการให้ฉันดาวประมาณนี้เพื่อนๆ โอเค นี่ฉันกำลังจะเปิดตัวลิปสติกใหม่นะคะเพื่อนๆ นางก็มาอีกนะคะ คือฉันแบบไม่ไหวอ่ะ เนี่ยฉันเล่าให้ทุกคนฟังว่าสันดานนางอ่ะเป็นอย่างนี้ โอเค ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นิสัยแย่มากเลยค่ะ คนคนนี้ ถึงว่าจะมีหน้าตาทางสังคมนะคะ ก็ไม่สามารถเชื่อได้เลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเขาดูเหมือนเขาแบบต้องการเงินหิวเงินมาก ฉันก็เลยบอกว่าไม่ให้ ฉันตกลงว่าไม่ให้ เพราะว่าฉันตัดสินใจแจ้งความฉันบอกสามีแล้ว แล้วฉันก็ตัดสินใจแจ้งความเพื่อนๆอือฮึก็คงต้องเป็นอย่างนี้นางกับพวกประมาณ7คนนะคะ ก็คือฉันเล่าให้เพื่อนๆฟังยังไงฉันก็ไม่ยอมความ ฉันไม่ต้องการยอมความ เพราะว่าอันนี้มันเป็นคดีกรรโชกทรัพย์ แล้วมาขู่เอาเงิน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ด้วยที่เข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อนๆ โอเค อันนี้ฉันก็เลยอยากจะบอกเพื่อนๆนะคะ มันเป็นเรื่องจริง คือฉันไม่ยอมความค่ะเพื่อนๆ ก็เล่าสู่กันฟังเนาะว่าบางคนบางทีหน้าตาดีในสังคม แต่ก็ไม่คิดว่าจะน่าเชื่อถือ ยังต้องการเงินขู่เอาเงินคนอื่นอยู่ เพราะว่าตัวเองมีหน้ามีตาในสังคมนะคะ มันเป็นสิ่งที่ผิดเพื่อนๆ ถ้าฉันไม่แจ้งความจับคนพวกนี้นะคะ เขาก็จะไปทำอย่างนี้กับคนอื่นๆ ฉะนั้นฉันต้องแจ้งความจับเขาค่ะเพื่อนๆ ฉันตัดสินใจดีแล้ว แล้วเดี๋ยวฉันกำลังจะแต่งตัวแล้วกำลังจะไปสถานีตำรวจค่ะเพื่อนๆ ก็ฉันแจ้งความที่อังกฤษเลย ก็ยังไงก็เดี๋ยวทางฉันคิดว่าน่าจะทางตำรวจจะแจ้งไปทางสถานทูตหรือว่าอะไรฉันก็ไม่รู้นะคะเพื่อนๆ ก็ให้รอติดตามชมแล้วฉันจะอัปเดตอีกทีค่ะเพื่อนๆ โอเค ก็บอกกันให้รู้นะคะ เพื่อนๆว่าฉันไม่ได้ทำอะค่ะ คือฉันไม่เข้าใจว่าอะไร ฉันไม่รู้จักนางว่าฉันอะไปส่งข้อความด่าเขาอะแบบ มันไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีaccount ของเขาเลยที่ฉันส่งไปหรือว่าใครคนอื่นเลย ที่อยู่ในนั้นเลยเพื่อนๆ นี่นะคะ ฉันก็จะเล่าให้ฟังโอเคเพื่อนๆ แบบไปแต่งเรื่องเป็นแบบว่าฉันแบบไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้คือไปแต่งเรื่องอะคือเขาไปแต่งเรื่องแบบเป็นแบบเป็นพล็อตมากอะฉันแบบคือแบบถ้าจะเป็นแบบอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ไปพบจิตแพทย์ เพราะว่าฉันก็แบบไม่ได้แบบเขาเรียกอะไรอ่ะ ฉันก็คนปกติเนาะจะมาสเทปอย่างนี้กับฉันก็ไม่ไหว ฉันบอกตรงฉันขอแจ้งความค่ะ โอเคนะคะ เพื่อนๆตามนั้นฉันไม่ยอมความให้ใครค่ะ ก็คือบอกให้ทุกคนรู้นะคะ โอเคนะคะเพื่อนๆก็เล่าสู่กันฟังแค่นี้ค่ะ